ครับกสวัสดีครับพี่น้องขอสวัสดีพี่น้องเบอร์สุขุสุขคนครับผม พบพอพบเจอกันคือเก่าเหมือนเดิมกับผมบ่าววอนคนซีสเกต หรือหนุ่มอีสานทำงานใต้เนาะครับเนาะ โอ้มันแห้งมันแหลงแห้งพี่น้องเอ้ยเบิ่ง ใบเลือดพี่น้องใต้เบิด มันแหลงแห้ง พามาสำรวจกรงเนาะครับเนาะ โอ้ย ยังไรเนี่ยโอ้ย ฮ่าฮ่า โอ้ ห่วย เปิดหัวด้วยก็เอาเลยตัวนี้พี่น้อง เปิดหัวปุ๊บก็เอาปุ๊บเลยตัวนี้ ห่วย คืออยู่คืออยู่ คืออยู่ครับคืออยู่ถ้าแบบนี้ เปิดหัวปุ๊บก็เอาปุ๊บ โอ้ ยังตายเนาะบัดนี้ ว้าย คนเฮานี่ก็แปลกนะพี่น้องถ้าได้กินนี่ดมหาเด้เออ ถ้าได้กินนี่ดมหาเลยนะแทนที่สิหนีบ่หนีเด้ เป็นสัญชาตญาณเนาะพี่น้องเนาะเออถ้าได้กินนี่ต้องดมหาครับอยากรู้ว่าอีหยังกินอีหยังนะ โอ้ยโรคจิตอีหลีคนนี่ เอ้าว่าบ่ ว่าบ่เป็นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ยังไงดมก็ดมตัว เขาพาดม โอ้ย โอ้ย จะผ่าเปิดจะผ่าเบื่อจะผ่านายกันเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ได้ให้เบิ่งอย่างเดียวดอกครับ เบิ่งหลายอย่างอยู่ หาส้มสวนพริกน้ำอีกก็นะ ให้พี่น้องชื่นชมนะผมก่อนดกกระดกพะโล นี่พี่น้อง หน่วยไงเป็นต้นนายครับ เบิ่ง เฮ้ย ต้นหน่อยๆยังโดกกระแท แต่เน่าพี่น้องเอ้ย มันเน่าครับ ทั่วปลูกไม่ล่ะ ท่านได้เฮ็ดคางหายอยู่พี่น้องเอ้ยขึ้นสูงเหรอ ท่านว่างถ้ามีเวลาอยู่ ฟังนั้นปลูกก้อนก็ลมเครือละครับขึ้นข้างเลย นี่ อ่ะ อัปเดตสถานการณ์เครือบักทั่วให้พี่ให้น้องเบิ่งไปนำนะครับเนาะ ยามกงเฮาไปพร้อม ตั้งตรงนี้ถ้าก้อนกุ้งนี่ไปครับ ไปหลุ่นอีกสองหลังเฮา โอ้ย นี่ก็บอลันอ่ะผมเป็นหยังครับ นี่อีกหลังหนึ่งเฮาหลุ่นอยู่ ไปเบิ้ง เป็นจังได สิโศกสิมันแน่บ่ เดี๋ยวๆแนมหาแล่นก่อน เพื่อนอนอาบแดดถ้าจะได้สู้ให้พี่ให้น้องเบิ้ง โอ้ยบ่เห็น จีรี ไปครับไปลุ้นอีกหลังนึงนะครับเนาะ เป็นไงพี่น้องภาพสั้นแน่บ่ครับบ่สั้นดอกเนาะผมใส่ใหม่กันสั้นไหม ต่อให้เวียงกันไหนมันก็บ่สั้นอยู่แล้วล่ะ ว่าสิขามผ้าพี ผ้าน้องขามไปฟังนั่นไปใส่ฟังกำแพงฟังนั่นกับบ่ทันได้ไปจ้าเถื่ออยู่พี่น้องเอ้ย ย้อนหยังพี่น้องก็สิบ่ไป เพราะว่าพื้นที่มันติดกันครับ มันก็หากินขามไปขามมาอยู่นี่ไต่กำแพงอยู่แถวนี้เนาะครับเนาะแต่ผมสิหมุนหัวไปเห็นหยัง โอ้ยพี่น้องเอ้ย บ่ลั่นนะครับเด้อ กินน้ำกันครับ เหงื่อก็แห้งละ เดี๋ยวไปหาเหงื่อมาเปลี่ยนนะครับเนาะ เอา สำหรับยามกุ้งก็จะฝากไว้สำนี้แล้วก็นะครับเนาะเดี๋ยวจะไปต่อคลิปต่อหยังให้พี่ให้น้องกันจะคอยติดตามครับว่าจะไปเห็นหยังเนาะครับเนาะ โอเค
โอ้ย ครับพี่น้องหลังจากเราไปย่ามกงแล้วแล้วครับเนาะ เราก็มาเฮ็ดลวกจิ้มกินต่อบัดเนี่ย โอ้ย พริกเฮา คนแล้วก่อนพี่น้องเอ้ยตำกระเทียม ตำพริกใส่เพิ่มความเผ็ด ฟังอันนี้ก่อนนะครับเนาะสามชั้นเฮา ลวก วุ้นเส้น แล้วก็ผักกาดขาวพี่น้องบ่มีผักบุ้งมื้อนี้ บุ้งบ่มีครับผมมื้อนี้ เอา เดี๋ยวสิมากิน พาพี่พาน้องกินแซ่บๆจะคำสองคำ โอ้ยเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งครับผม มันสุดยอดไปเลยอ่ะ ขออนุญาตวางกล่องตั้งกล่องเนาะครับเนาะบัดนี้ สิได้มากินกันแซ่บๆโอ้ย อ่ะครับผม อ่ะ ได้ซ้ำนี่แหละพี่น้อง หัวโลนจักหน่อย <laughs> โอ้ อ่ะเช็ดชูมาไกลๆนะเช็ดชู เฮ้ย โอ้ยเต็มหนาเลย อ่ะ อืม คำใหญ่ๆ โอ้ย บางเฉียบ กินผักน้ำ เนื้อวุ้นเส้นผัก กินแต่กับบอกกินผักมันจะเป็นเป่า คือผู้เฒ่าว่าเนาะพี่น้อง โอ้ย เอ้า กล้องผมเป็นยังไงพี่น้อง อ๋อมันชนด้านหลัง โอ้ โอ้ด้านหลังไม่ชนผนัง อ๋อด้านหลังมันชนผนังพี่น้องเลย หมูจูคูเลย อ่ะ ว่าอยู่ว่ามันแบตเบิดแบตเบิดจังได้กำลังสาด มาอู้ แสบๆน้ำกันพี่น้องเลย โอ้ยเป็นละพี่น้องเอ้ยอยู่ผู้เดียวจักสิกินหยังแต่ละมื้อ หาจะเนี่ยกินอ่างพี่อ่างน้องมาเถอะพี่น้องเอ้ย ผมบ่อดพี่น้อง ผมอยู่ผู้เดียวบ่อดครับขอจะว่าอยากหยังเดี๋ยวกินทุกอย่าง นอกจากว่าขี้ขลาดเฮ็ดเท่านั้นเองจังบ่ได้กิน ครับพี่น้องบ่เฮ็ดคลิปยาวดอกก็จะขอปิดคลิปไว้เท่านี้นะครับเนาะ พบกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ เดี๋ยวมากินต่อพี่น้องปิดคลิปก่อน